สวัสดีครับ เศรษฐีพระเครื่องครับ พบกันกับเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 26 ครับผม ตุลา 2568 นะครับ เศรษฐีพระเครื่องวันนี้นำพระดีๆสวยๆนะครับออกมาแบ่งปันกัน เอามาแบ่งปันกันในราคา 300 บาทนะครับ นี่บอกแล้วว่ามีพระดีๆ นี่สวยๆมาแบ่งปันทุกวัน กดติดตามไว้ในช่องได้เลยนะครับ กดติดตามไว้ในช่องได้เลยนะครับ <coughs> ก็เอาตามภาพเลย แบ่งปันทุกรายการ 300 บาทนะครับ มารายการที่ 1 นี่ จอบใหญ่หลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะพระของคุณแก่ท่านหนึ่งเอามาให้ไลท์เอามาให้ไลท์เลยนะครับเผื่อใครชื่นชอบ 300 บาทครับ รายการที่ 1 ครับ นี่ 300 บาทนะครับ จอบใหญ่จอบใหญ่เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงสายเหนียว ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ปิดก่อนได้ก่อน รายการที่ 2 ครับ นี่รุ่น 2 ครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงไปเหรียญหล่อ ปิดเลย ราคาเบาจับต้องนะครับ เป็นพระของนี่คนแก่ท่านหนึ่งแหละเอามาให้หลายอ่ะนี่รายการที่ 2 300 บาท เอาตามภาพเนื้อหาเหรียญนะครับวรรณะโลหะนะครับ ลองดูเก่าไหมนี่ถึงยุคไหมนะครับ นี่ราคาก็จับต้องกันนะครับ 300 บาท รายการที่ 2 ครับ จัดไปนี่รายการที่ 3 ครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นผงคุกลักนะครับ เนื้อผงคุกลัก อันนี้กรอบเปิดได้ นี่เลยเนื้อหาเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อผงคุกลัก เอาไป 300 บาท จัดไป นี่รายการที่ 3 ครับ ปิดตามรายการนะ ตามรายการ รายการที่ 4 ครับ นี่เลี่ยมกรอบกันน้ำครับหนุมาน 500 นี่หลุดมายังไงไม่รู้นี่เลยนะครับ ใครชื่นชอบของหลวงปู่ทิมนะหลวงปู่ทิมนะหนุมาน 500หลวงปู่ทิมนี่จัดไป จัดไป นี่เลยนะครับ สวยงามชัดเจน นี่เลยนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ นี่เลยอ่ะ300 บาท รายการที่ 4 ครับ รายการที่ 4 ปิดกันตามรายการไปเลย รายการที่ 5 ครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ นี่ล็อกเก็ตหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองพอเลี่ยมกรอบกันน้ำนี่เลย สวยงามชัดเจนนะครับ ค้าขายเมตตามหานิยมนะหลวงปู่หลิวนี่ลองใช้ดูลองใช้ดู นี่ราคาก็จับต้องครับนี่เลย500 บาทนะเฮ้ย300 บาท300 บาทนะเบาเลยเบาเลยนะครับ นี่บอกแล้วช่องนี้มีพระดีๆนะครับนี่ มีราคาสวยๆพระดีๆมาแบ่งปันกดติดตามไว้เลยครับกดติดตามไว้เลยนะครับทุกๆวันนะเราจะหามาแบ่งปันจนได้แหละ รายการที่5ครับ300 บาทนี่วันนี้พบกันกับเช้าวันอาทิตย์นะครับกับเศรษฐีพระเครื่อง รายการที่6หลวงปู่ทวดครับเตารีดนี่เลยนะครับสวยงามมากนี่เลยนะครับเนื้อหานะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดมาเปิดได้นะครับกรอบ ดูนะครับนี่เนื้อหาและคราบขี้บงขี้เบ้าเห็นไหมครับยังตึบเลยนี่เลยนะครับนี่เลยนะครับเป็นเตารีดนะดูนะครับเนื้อหาวันละโลหะสุดๆนี่ใส่กรอบให้ด้วยนะครับสวยงามชัดเจน300 บาทครับ รายการที่6จัดไป รายการที่7เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับนี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนี่เลยพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณอย่างนี้เลยนะครับเก่าถึงยุคแน่นอนนี่ปีศูนย์ไหนไม่รู้นะครับ นี่เนื้อหา เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงเนื้ออัปปาก้า รายการที่3ครับไปรายการที่7ครับ300 บาทนะครับราคาเบามากนะครับ ราคาเบาๆจับต้องเงินได้เลยกดติดตามที่ช่องไว้เลยนี่รายการที่7ครับ300 บาท ข้างหลังอาจารย์ทิมนะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตง นี่รายการที่7รายการที่8ครับ ไปเลยราคาเบาๆกันเลยนะครับนี่เลย รายการที่8ครับ เนื้อหาเก่านะครับนี่เลี่ยมก็เลี่ยมเก่าโบราณอย่างนี้เลยนะครับสุดๆนะครับนี่ รายการที่8ครับ300 บาทเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับ นี่เลยจัดไป รายการที่9ครับอีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับยามเช้านะครับนี่ <coughs> จะนำพระมานำเสนอนะครับนี่นำพระมาให้ชมกันนำมาให้แบ่งปันกันทุกๆวันกับราคา300 บาทนะครับกดติดตามที่ช่องไว้เลยนี่เลย นี่ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับ สวยงามชัดเจนนะเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะครับ นี่ โบราณจริงโบราณจริงกรอบอย่างนี้นี่หาไม่มีแล้วครับเดี๋ยวสวรรค์ในสมัยนี้นะครับนี่ แขวนได้เลยใช้ได้เลยได้พุทธคุณไปใช้ได้เลยนะครับพานิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับปัตตานี นี่รายการที่9ครับ รายการที่10ครับ พระผงสุพรรณครับพระผงสุพรรณ นี่สมเด็จไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวรอวันใหม่นะวันนี้ไม่มีแล้วนะครับสมเด็จนี่พระผงสุพรรณครับเนื้อหาสวยๆอย่างนี้ นี่เลยนะครับ นี่ แห้งๆแกร่งๆพระผงสุพรรณกุสุพรรณบุรีอย่างนี้เลยนะครับพิมพ์หน้าแก่ รายการที่10นี่ปิดได้เลยนะครับพี่300 บาททุกรายการปิดก่อนได้ก่อนนะเบอร์โทรครับจัดป้าย ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID ไลน์นั่นแหละเพิ่มเข้ามานี่กดติดตามที่ช่องผมไว้นะครับนี่บอกได้เลยว่าเจอกัน300 บาททุกๆวันครับ พระจะถูกพระจะแพงไม่รู้นะครับแบ่งปัน300 บาท ดูกันนะครับชื่นชอบแบ่งปันนะครับทักทายเศรษฐีพระเครื่องครับบอกแล้วเป็นเศรษฐีไม่ต้องห่วงครับ นี่เลยอ่ะรายการละ300 บาทนะครับดูกันต่อครับติดตามรายการติดตามหมายเลขมา รายการที่11ครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่เนื้อหานี่สวยมากเลยนะครับดูเนื้อดงเนื้อดินนะครับเนี่ยซอกแขนมีตุ่มเห็นไหมครับเนื้อแห้งแก่งเก่าแดงอย่างนี้นะสุดนะครับผมว่าสุดเลยนะครับสุดๆนะครับน่าเป็นเจ้าของนะสัก300 บาทพร้อมเลี่ยมกรอบอ่ะ รายการที่11ครับ นี่เลยกดติดตามที่ช่องไว้เลยกดติดตามที่ช่องไว้เลย รายการที่12ครับ นี่ นะครับพิมพ์หน้าแก่ดูเนื้อหานะครับเนื้อดินออกแดงสวยงามชัดเจนดูนิ้วไม้นิ้วมือครับคม นี่เส้นใบหูนะครับ นี่อ่อนช้อยตุ่มที่ซอกแขนนะครับพิมพ์หน้าแก่ครับพิมพ์หน้าแก่นี่ลายนิ้วมือลายก้นหอยนะครับ นี่รอยกดชัดเจนนะครับเนื้อหาดินนี่สุดๆนี่ รายการที่12ครับ300 บาทครับนี่จัดไป รายการที่13ครับนี่ เนื้อแดงๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ การแดงนี่เกิดจากการเผานะนี่เกิดจากการเผานะ นี่เลยนะครับเป็นพระเนื้อดินไงพอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยก็ต้องไปเผาให้แกร่งนะครับเหมือนอิฐนะครับเหมือนอิฐนะครับนี่ออกแดงๆดำๆพิมพ์หน้าแก่นะครับดูตุ่มที่แขนชัดเจนเลยนะครับคมกริบ อ่ะรายการที่13ใครชื่นชอบในพุทธคุณของ พระผงสุพรรณนะครับกุสุพรรณบุรีจัดไปมี4รายการรายการละ300 บาทพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำจัดไป อ้าวรายการที่13มีเบอร์โทรเอาจัดสินี่เบอร์โทรครับ นี่เลย 0971503885 นะครับโทรมาได้เลยตลอด 24 นะครับจะรับหรือไม่รับก็ช่วงกลางคืนดึกๆอาจจะไม่ได้รับนะครับ แต่เพิ่มไลน์ครับผมตอบทุกคนนะครับนี่ไลน์ก็เอา ID เลยเข้า ID นะครับ PP5399AA นะครับทักมาพูดคุยกัน ดูภาพเพิ่มเติมกันแคปรูปมาส่งมาถ่ายกลับไปให้ดูองค์ไหนที่ยังอยู่ปิดนี่มีโอนมีเก็บปลายทางนะครับสะดวกนะครับเอาที่สะดวกเลยนะครับบางท่านก็โอนนะครับบอกไปทำงานไม่ต้องอยู่บางท่านก็นี่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนดูแต่พระเอาเก็บปลายทางครับอย่างนั้นปิดปลายทางสบายใจนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับทุกรายการ300 บาท มีกรอบมั่งไม่มีกรอบมั่งก็แล้วแต่นะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับปิดก่อนได้ก่อน มาต่อกันครับ ติดตามรายการนะครับรายการที่14นะครับรายการที่14เป็นสมเด็จนางพญา นี่ เนื้อแห้งๆอย่างนี้เม็ดแร่ผุๆอย่างนี้นะครับนี่ช่ำๆนี่เลยนะครับชัดเจนมีหน้ามีตานะครับสวยงามชัดเจน นี่กรุพิษณุโลกนะครับนี่เลยนะครับพิษณุโลกนางพญาพิษณุโลก ผู้หญิงนะนางพญานี่ผู้หญิงเนาะ นี่ผู้หญิง เป็นรู้สึกว่าจะทำเป็น แม่พระนเรศวรนะครับจำไม่ได้นะ นี่แหละ พิษณุโลกครับ รายการที่14สมเด็จนางพญาเนื้อแห้งๆเม็ดแรกแกร่งๆอย่างนี้นะครับชัดเจนนะครับดูดิ นะฮะ14 300 บาทครับ15กนางพญาครับ300 บาทครับนี่เลยนะครับดูนะครับเนื้อหาเม็ดลงเม็ดแร่เนื้อแดงๆอย่างนี้ นี่ดูเลยนะครับ นี่น้ำวงน้ำนี่เลยนะครับคราบไข่ครับอะไรมาปกคลุมแล้วแร่สวยงามชัดเจนนะครับแร่โผล่ๆอย่างนี้โดนครับ สุดๆนี่เลยนะครับนี่รอยกดนะครับดูนะครับเม็ดลงเม็ดแร่นี่คือพุทธคุณนะผงพุทธคุณมีแร่มีอะไรนะครับ รายการที่15ครับ300 บาทสมเด็จนางพญาพิษณุโลก รายการที่16ครับนี่พิมพ์มีหน้ามีตาชัดเจนเลยนะหายากนะอย่างนี้นะครับนี่เก็บสะสมเป็นคอลเลกชันได้นะครับนี่กับราคา300 บาทจับต้องกัน เบาๆเนื้อหาแห้งแกร่งเม็ดแร่ฟูๆนี่ เก่าๆอย่างนี้ แล้วพอเรียบกรอบกันน้ำด้วยที่สำคัญนะมันจะไม่ค่อยชัดนะมันมัวๆเดี๋ยวเช็ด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 ก่อนเพื่อความชัดเจนนะเราต้องให้ความชัดเจนนี่ เห็นไหมครับดูเนื้อหานะครับฉ่ำๆแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เม็ดแร่โผล่ๆเลยนะครับ สุดครับนี่เลยนะครับ รายการที่16ครับรายการที่16 300 บาทครับ ปิดตามรายการปิดตามหมายเลขเลยนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็แคปรูปแล้วก็เพิ่มลายส่งมาก็ได้นะครับถามว่ายังอยู่ไหมอะไรอย่างนี้นี่ปิดหน่อยทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ยากครับวิธีปิดก็เพิ่มไลน์มาโทรมาก็ได้นะครับแจ้งชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรนะครับ นี่แล้วก็เอาหมายเลขอะไรบอกได้เลยนะครับผมรอรับได้นะครับนี่โอนก็ได้ถ้าโอนให้เราให้เลขบัญชีนะครับที่ถ้าจะเก็บปลายทางก็รอรับได้เลยนะครับเดี๋ยวไปรษณีย์ไปส่งผมใช้บริการของไปรษณีย์นะครับ รายการที่17ครับ300 บาท สมเด็จนางพญาพิษณุโลกนะครับเนื้อแห้งๆเม็ดแร่โผล่ๆอย่างนี้นี่สวยงามชัดเจน นี่เลยนะครับ17ครับ18ครับต่อไป18 18เป็นพระสุมกอนะครับทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรนี่เลยนะครับ สวยงามชัดเจนเลย นี่ เห็นไหมน้ำบุง ไขเขยนี่เลยขาวเลยนะครับนี่ซุ้มเสริมคมเห็นไหมครับสร้อยสองวงสองวานเนื้อหามีแร่มะขามนะครับแดงๆเป็นจ้ำๆนะครับผิดกันนะสมเด็จนางพญานี่จะเป็นกรวดนะครับเป็นพวกแร่ เป็นเม็ดเป็นกรวดเป็นอะไรนะครับสวยงามชัดเจนนะครับเป็นหินเป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนซุ้มกอเนี่ยจะเป็นแร่มะขามนะครับแดงๆเถือกๆนะครับนี่จ้ำๆสุดๆครับรายการที่18ครับ300 บาทครับ300 บาทนะครับไปกันเร็วๆไปกันเร็วๆด่วนๆนะครับช้าอดหมดปิดก่อนได้ก่อนนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะผมว่าเบานะราคา300 บาทนี่สุดๆเลยนะครับเลี่ยมกรอบก็ปาเข้าไป200แล้วมีละ200นะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำนี้อันนี้เราเผยแพร่กันเฉยๆนะครับ รายการที่18ครับ300 บาทเบอร์โทรครับจัดไป แคปไว้เลยครับเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์ได้เลยนะครับทุกวันผมจะมีพระออกมาแบ่งปันเอามานำเสนอกัน แล้วก็ได้ในราคาที่จับต้องกันนะครับ300 บาท เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยนะครับเอาแบบนี้เลย300 บาททุกรายการเลยนะครับไม่มีเลือกนะครับ นี่ว่าต้องลงอย่างนั้นราคานี้ราคานั้นไม่ต้องครับเอาเสมอกันเลยนะครับเลือกก่อนได้ก่อนปิดก่อนเอาไปก่อนนะครับนี่ตามนี้แคปไปเลยนะครับ <coughs> เศรษฐีพระเครื่อง รายการที่18แล้วเนาะมาต่อครับรายการที่19รายการที่19นะครับเมื่อวานนี้ที่ปิดพระผมไปก็ขอบคุณนะครับส่งแล้วนะครับส่งให้แล้วนะครับส่งให้แล้วนี่บางท่านผมก็ส่งสลิปไปแล้วนะครับส่ง สลิปของไปรษณีย์นะส่งไปแล้วนะโอเค รายการที่19ครับนี่สอบถามเข้ามาไงว่าส่งหรือยังส่งแล้วไม่ต้องห่วงครับนี่ปิดเร็วส่งเร็วครับปิดเร็วส่งเร็วปิดช้าส่งช้านะครับ นี่เลยปิดก่อนได้ก่อนนะครับนี่อย่างนี้เลยรายการที่19ครับ รายการที่19นะครับนี่คมกริบเลยนะกระนงกระหนกเห็นไหมครับลูกนี่กระหนกนี่คมเลยนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับคาบคงคาบไขนี่ เห็นไหมครับสวยงาม นี่เม็ดลงเม็ดแร่มาดูดีเนื้อหานะครับแดงเถือกเลยนะครับสวย นี่เลยเก่านะครับสุมกอครับจังหวัดกำแพงเพชรทุ่งเศรษฐีมีแล้วเศรษฐีมีแล้วรวย นี่เลยนะครับรายการที่19ครับ หอมกรอบสวยๆ300 บาท 20ครับ รายการที่ 20นี่ซุ้มกอเนื้อนี่มัน เลยไหมครับ สวยงามชัดเจนนะครับ นี่กระนงกระหนกคมเลยนะครับเนี่ย สวยงามชัดเจนมีสร้อยสังวงสังวานนะครับ ดูแล้วมีตาปากจมูกชัดเจนนะครับนี่ พระทุ่งเศรษฐีนะครับ พระซุ้มกอนะครับนี่ แร่มะคงมะขามนี่เป็นจ้ำๆแดงๆแดงๆนั่นนะครับ สวยงามเลยนะครับ สุดครับ รายการที่20นี่เห็นไหมครับ นี่แร่มะคงมะขามเป็นแดงๆจ้ำๆเลยเนื้อหาแห้งแข็งเก่า การตัดกงตัดขอบนะครับรายการที่20 300 บาทครับ นี่ รายการที่21ครับ นี่ <coughs> มีคนชมมาหลายหลายคนเลยนะว่าโอ้พระดีพระสวยนะปิดไปแล้วก็ปิดเพิ่มอีกก็มีนะขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับนี่กดติดตามในช่องไว้เลยนะครับ นี่ ติดตามในช่องไว้เลย ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมแบ่งปันทุกรายการ300 บาท ทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันเลยนี่ปิดก่อนก็ได้ก่อนนะครับปิดช้าอดหมดนะครับ สมเด็จมีคนถามหาสมเด็จมาไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้มีเมื่อไหร่ลงไลฟ์เลยทันทีนะครับนี่เลยนะครับ จะได้แบ่งปันเอาพุทธคุณไปใช้กันนะ300 บาทครับนะ พระซุ้มกอรายการที่21นี่เลย21นะครับ วันนี้เอาแบบ เอาหอมปากหอมคอนะ22รายการพอมีแค่นี้ วันนี้มีพักแค่นี้ <laughs> มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วันนี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ22รายการรายการละ300 บาทนี่แล้วได้พระดีๆสวยๆน่าเก็บน่าบูชาอย่างนี้ไม่ธรรมดานะผมว่านะครับพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำให้ด้วยคิดดูแล้วกันว่า คุ้มขนาดไหนนะครับนี่ไม่เชื่อท่านลงไปเลี่ยมดูเอานะครับ ท่านไปเลี่ยมดูนะครับว่าอย่างน้อยๆท่านมี200กว่านะครับ แต่นี้เราเผยแพร่กัน เรานำออกมาเผยแพร่กันนะครับ แบ่งปันกันนะครับ ให้กับ FC ทุกท่านที่กดติดตามนะครับชื่นชอบให้ปิดให้แบ่งปันในราคา 300 บาทนะครับ รายการที่ 22 กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่เลยผมจะมีพระสวยๆ เนื้อหาดีๆนำออกมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับ ทุกๆวัน วันนี้มี 22 รายการครับ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อ 0971503885 ID Line นะครับ PP5399AA นะครับ กดติดตามไว้ที่ช่อง ถ้าอยากแบ่งปันเพิ่มไลน์โทรเข้ามา แจ้งชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทร มีโอน มีเก็บปลายทางนะครับ ทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม เราแบ่งปันให้แบบความจริงใจนะครับสำหรับวันนี้ทุกรายการ 300 บาท ปิดก่อนได้ก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ